ส่องชีวิตสาวโสด นายชนุชตรา หลังขาเตียงหัก กลับมาโสดอีกครั้งในรอบหลายปีสำหรับนักแสดงสาวนายชนุชตรา หลังจากสะบั้นรักปิดฉากชีวิตคู่สองปีกับอดีตสามีเคลลี่ธนภัทรจนกลายเป็น Talk of the Town สะเทือนวงการบันเทิง ซึ่งรักครั้งนี้เจ็บหนักกันทั้งสองฝ่าย แม้แต่เคลลี่ยังออกมายอมรับว่าเสียน้ำตา ขณะที่นายก็ต้องออกมาใช้เวลารักษาแผลใจอยู่กับเพื่อนกับครอบครัวมากยิ่งขึ้น แต่ต้องบอกเลยว่าสาวนายโสดแล้วแซ่บขึ้นเป็นกอง อย่างภาพล่าสุดก็ใส่ชุดน้อยชิ้น พร้อมแคปชั่นว่า เริ่มกลับมาร้อนอีกแล้ว ไม่ใช่อากาศนะ เงิน งานนี้อากาศที่ว่าร้อนก็สู้ความแซ่บความเผ็ดซี้ดของน้องนายไม่ได้จริงๆ